ของขายกล่องละ60ข้างในจะแบบนี้มันมีกล่องหนึ่งพี่แกะแล้วกล่องนี้นะ ใช่แกะแล้วกล่องนี้แหละ กล่องละ60นี่นะแบบนี้ กล่องละ60นะ รวม ลทบ 4 4 30 40 MS 60 70นะดู นี่นะของพี่นะ นี่อันนี้ที่พี่ทำเป็นวิปครีมนะคะดู ให้ดูเลยบีบมันจะเป็นไงเอาขาพี่นี่แหละ นี่นะ ลงทุนค่ะให้การค้าขาย นี่นะ ดู ไม่ติดกับเนื้อคนง่ายๆนะดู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 ไอ้ดูนะ ให้ติดกับเนื้อคนนะ ยกเว้นจุดที่เรายกหนักนะจ๊ะ นี่นะ ไม่ติดกับเนื้อคนง่ายๆสามารถ ปั้นเป็นรูปได้อีกต่างหากดู เห็นไหมโอเคค่ะ นี่แหละคือสาเหตุ ที่ ดินไดโซะขายดีนะ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นที่ปั้นด้วยเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะ เห็นเหรออ้อย
พี่ช่วยนี่นามสกุลอะไรอะพ่อ
นี่ เพิ่งปั้นไป อันนี้ก็จะเป็นของที่เราแกะไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นของที่ยังไม่แกะนะ เหลือ3กล่องนะคะกล่องละ60ลดให้เหลือ50นะ โอเคค่ะ มีสีขาวอย่างเดียวนะ โอเคค่ะ รอทบ40 EMS 60 70นะแล้วแต่จังหวัดเลย ถ้าบุรีรัมย์ขึ้นไปนี่70 80เลยนะจ๊ะ พอน้องเขาเคยส่งมาประมาณ70 80อะ ดูตามราคาที่ส่งนะ โอเคค่ะงั้นวันนี้ก็ ที่ขายก็มีดินไดโซะนะเพิ่มมาโอเคค่ะ นี่นะดินไดโซะ นี่ค่ะ ยังไม่แกะ นะ โอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะฟรุ้งฟริ้ง ติดต่อได้แม่ค้าได้นะโอเค ที่ Facebook P พอพาสอีชอช้างชอช้าง แล้วก็ฟันหนูชอช้างชอช้างนะคะพีชนั่นเองโอเคค่ะขอบคุณค่ะ